กล่อง สวัสดีครับกล่องนี้ก็เป็นพลอยสตาร์บุษ พลอยทั้งรูปกลมรูปไข่รูป หยดน้ำนะครับพลอยเราก็มีหลายรูปแบบแล้วแต่ท่านต้องการหรือท่านชอบนะครับถ้านั่นก็สั่งทำได้ทั้งรูปดาวรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมรูปกลมรูปไข่รูปหยดน้ำ ครับเราก็มีก้อนมีวัตถุดิบไว้ถ้าท่านต้องการรูปแบบใดไซส์ไหน เราก็ สามารถเจียให้ท่านใหม่ ได้นะครับตามที่ท่านต้องการ เรารับสั่งทำ มีปัญหารับเปลี่ยนรับคืนนะครับเรื่องพลอยซื้อที่ร้านเจนาเชยไม่ต้องกลัวพลอยปลอมแล้วไม่ต้องกลัวมีปัญหา ไม่ต้องกลัวว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง เรา มีพลอยที่ให้ท่านเลือกจนกว่าจะพอใจนะครับ รับรองว่าเราทำการค้าไม่ฉวยโอกาส หรือว่าไม่ ทำให้ท่านปวดหัวนะครับสนใจก็โทร 087-1505601 นะครับ